สวัสดีจ้า ตอนบ่ายสามอืมพอดีมาตรงเอ่อห้างเกี่ยวกับพวกวัสดุ แต่ว่าเห็นปลูกต้นไม้ขาย อันนี้จ้า นี่ต้น อันนี้ต้นสตรอเบอรี่จ้า เขาจะห้อยปลูกกัน ดูลูก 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 ดูลูกเล็กๆของเขาค่ะกำลังแดง สิบสี่เหรียญ อันนี้เป็นพืชผักทานได้มั้งเนาะอันนี้เป็นแคลม่วง อือฮึมีประโยชน์มากเลยนะ อืมอยากได้แคลไปปลูกอ่ะ ต้านมะเร็ง อนุมูลอิสระดีมากๆเลย อือฮึอันนี้ก็จะเป็น <coughs> เดี๋ยวนะ เอา mini rose อันนี้ก็ทาน เป็นสลัดฝรั่ง อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ผักชีลาวนะ แต่เป็นเขาไว้โรยแบบเวลาบาร์บีคิวอะค่ะ ใช่เป็นมะเขือเทศนี่ไม่รู้เขาเรียกว่าคะน้าไหม <laughs> คะน้าฝรั่ง อ๋อ เป็นบรอกโคลี อันนี้เป็นบรอกโคลี เห็นยอดมาละนี่นี่เป็น spicy slice เป็นพริกพริกจ้า นี่นี่ต้นมะเขือเทศ ว้าว เนี่ยชอบสลัดมาก เดี๋ยวกำลังไปกิน Sizzler กัน สลัด สลัดน่าน่าทานมากๆ อันนี้ก็มีประโยชน์นะ อันนี้ใบมันมีประโยชน์มาก เขาจะกินใบกันค่ะ อันนี้กินใบ เด็ดเป็นใบเป็นใบต้มมันจะเป็นใบใหญ่ๆมากเลยเคยเห็น อือฮึอันนี้เหรอ อันนี้เป็น อันนี้เป็นพริกเม็กซิกัน สุดยอดความเผ็ดอยู่ที่เม็กซิกัน อันนี้ผักชีจ้า ใช่ไหม <laughs> นี่น่าจะเป็นผักชี ผักชีไทย ผักชีลาว ผักชีฝรั่ง เหมือนกันเลย อันนี้ไม่แพงเขาขายต้นละสี่ห้าเหรียญ แต่ว่าฝรั่งเขาชอบซื้อที่ market เขาไม่ค่อยชอบปลูกอะแต่ถ้าคนชอบปลูกก็ก็จะชอบปลูกกันนะ นี่อยากให้ดูมะเขือเทศ มีทุกขนาด มีทุกรุ่น อือฮึนี่ อ๋อ cauliflower ดอกคะน้า อันนี้ อันนี้บรอกโคลี นี่ เยอะมาก นี่สลัดเนี่ยสลัดเหมือนสลัด อันนี้สลัดห่อ อือฮึ อือฮึ สลัดที่นี่แพงนะ ถ้าขึ้นไปที่ห้างลูกหนึ่งก็สองสามเหรียญนะอ่าคนแต่ว่าฝรั่งเขาไม่ค่อยชอบปลูกเขาไม่ค่อยมีเวลาปลูก มันจะเป็นพวกฟาร์ม ชี นี่ อันนี้ ไม่ได้ทานหมดทุกอย่างนะ <coughs> อันนี้ไทยบราซิล อันนี้ใบโหระพา แน่นอน อันนี้ใบโหระพา รู้อยู่อย่างเดียวเนี่ยแหละ อิตาเลียน อ๋อ อันนี้ใบที่ใส่กับสปาเกตตี้ นี่พาสลี ที่ใส่กับ โรยหน้ากับพวก พิซซ่าอะไรเงี้ยค่ะ อย่างนี้ อุ้ย จะกลับเมืองไทยแล้วไม่งั้นจะซื้อปลูกไว้ทาน คือต้องไม่ต้องไปซื้อเขา อันนี้เป็นดอกไม้เมืองหนาวละ สวยๆทั้งนั้นเลยจ้า แต่อยากไปดูต้นกระบองเพชร อือฮึ <coughs> ต้นกระบองเพชรอยู่ข้างใน สีสันสวยสดใสมากเลย แต่ ที่นี่แพงนะ แพงแพง ต้นดอกไม้จะแพงกว่าพืชผัก <laughs> สิบเอ็ดเหรียญเนี่ยนะคะ สิบเหรียญ อันนี้สวย เมืองหนาวปลูกอะไรก็ขึ้น อืม นี่บ้านเราเขาเรียกอะไรไม่รู้ นี่อะไรอ่ะ ที่นี่เขาเรียกอะไรอ่ะ ลิปสติก เฮเบคัส ผม สวยๆ แต่ว่ามันเลยช่วงออกดอกเขาละ ต้องไปรอปลูกอีกสักหน่อยนึง แดดจ้าเลยจ้า แคลิฟอร์เนีย แดดมาก แต่ไม่ร้อนเท่าไหร่ แต่แดด <laughs> เย็นถ้าอยู่บ้านเปิดฮีเตอร์ แปลก งงเหมือนกัน แถวนี้จะเป็นแบบซื้อพวกของสวนมะเขือกระถางต้นอะไรแบบเนี้ย <coughs> เดี๋ยวรอ daddy daddy ไปซื้อของอยู่